วันพรุ่งนี้ค่ะก็จะเป็นวันลอยกระทง แล้วก็ที่พิเศษก็คือว่าเป็นวันเกิดของฝนด้วย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ยังมีอีกหนึ่งวัน
ใช่เป็นวันฮาโลวีนอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ดีนะวันเกิดพี่ฝนมาก่อนฮาโลวีน
ไม่วันเดียวกัน
หมายถึงพูดก่อนวันฮาโลวีน
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็เป็นวันที่พิเศษจริงๆนะคะคนบันเทิงค่ะเขาจะเตรียมตัวรับมือ2เทศกาลนี้ในคืนเดียวกันในวันเดียวกันเนี่ยอย่างไรบ้างแล้วก็มี plan ว่าจะแต่งตัวแบบไหนไปกับใครนะคะไปติดตามเลยค่ะ
คนบันเทิงจะคิดอย่างไรเมื่อฮาโลวีนมาเจอกับลอยกระทง
ก็น่าจะเป็นการเพิ่มสีสันนะวัฒนธรรมแบบผสมกันแล้วก็เพิ่มสีสันแบบให้มันดูสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ย
สนุกได้เลยค่ะวันลอยกระทงกับวันฮาโลวีนเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็สนุก
โชคดีมั้งที่มันมาลงก็ออกจากบ้านรอบเดียวไงสบายจะได้ไม่ต้องมานั่ง ออกจากบ้าน
ตื่นเต้นครับเราคงได้เห็นคนแต่งตัวผีไปลอยกระทง แล้วก็คงมีอะไรให้ทำเยอะขึ้นนะครับ
มันก็คงแปลกดีถ้ามีใครจะสร้างสรรค์กระทงที่มันดูเป็นฮาโลวีนอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากแล้วก็โอ้โหจะต้องเป็นสีสันอะจะต้องมีคนแต่งชุดไทยไปฮาโลวีนจะต้องมีคนแต่งผีไปลอยกระทงอย่างเงี้ย
หน้าเทศกาลผมจะแทบไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะว่าเราก็จะติดถ่ายติดทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆยังไม่มี plan เพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นคนที่ ก็คือชอบนะคะชอบเทศกาลวันลอยกระทงลอยกระทงก็เลยจะนึกถึงแบบไปกินข้าวกับครอบครัวอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
ปกติไม่ได้ไปเลยครับลอยในอ่างอาบน้ำที่บ้านปีนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะใช้อ่างล้างมือแทน ครับผม
ถ้าว่างถ้าสมมุติว่าวันนั้นเราไม่ได้มีอะไรแล้วเดี๋ยวไปด้วยกัน
ก็ถ้าไม่ได้ไปกับใครก็ไปด้วยกันครับ
มีงานค่ะก็เป็นงานลอยกระทงเนี่ยแหละก็คงได้ลอยด้วยค่ะ
อาจจะลอยกระทงกับแฟนคลับด้วย
แต่งเป็นกระหังแต่ว่าใส่เสื้อนะ ก็เป็นกระหังไงแต่แล้วลอยกระด้งไปเลยนะ
แต่งชุดไทยสีเขียวผมยาวๆใส่สบายเดินช้าๆถือกระทง ไป คนเดียวนะไปคนเดียวแล้วก็ค่อยๆลอยน้ำ
ผมอยากแต่งตัวเป็นมัมมี่มานานมากแล้วผมอยากเอาผ้าก๊อตมาพันตัวเองทั้งตัว
ผมอยากแต่งเป็นผี ไรหน้า
อยากจะเป็นผีตานีค่ะเลื่อยกล้วยตัวเองมาทำกระทงแล้วไปลอย
พิกาจู
เป็นปิกาจูตาโบ
ปิกาจูตาโบเพราะว่าพี่ชอบปิกาจูครับ
ลอย
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว
นี่ขอบคุณเบลล่ามากเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับเบลล่ามอบกระทงให้นางนพมาศ 2020 แล้วนะครับประจำปีนี้นะครับ
ส่วนกระทงของพีคพี่เก็บไว้ที่ตัวเองเพราะจะรอลอยกับพี่
โอ้ย
ส่วนของพี่นะคะก็จะไปลอยกับทนายรามินค่ะ
อุ้ยว่าเอ็มไม่ว่าง
ใช่ค่ะเอมติดงาน ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
พรุ่งนี้ก็ไปลอยกระทงสนุกสนานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย
ใช่แล้วก็ใช้วัสดุธรรมชาตินะคะนี่กลิ่นหอมหยวกเลยนะจังสดใหม่มากแล้วก็แบบใบตองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ถ้าแกงจะอร่อยขนาดไหน
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ครับผม